หว่านแหหาปลา ไปเลย ฮึบ โอ้หว่านแหก็บาบาเด็ดติดปลาเสยโอ้ยสามตัวเลยโอ้สี่ตัวโอ้ไอ้นินทั้งนั้นเลยโอ้โห หว่านแหไม่บานติดปลาได้ไงเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้เห็นไหม
เห็น
โอ้ยไอ้กดตัวเบลอเลย โอ้โห
ทุกคน
โอ้โหอย่างมัน
ยังหวาน
ป๊อดสี่โต ป๊อดไอ้กดตัวหนึ่งปลานิ่นโอ้โหเมื่อกี้ฉันดูแกหว่านแหแหไม่บานเลยนะ
โอ้ โห ไม่มา
เออฉันก็ว่ามันหว่านแหไม่บานปลาจะเข้าไหมเนี่ยโอ้โหไอ้กดตัวเบลอสุดยอดหมานแต่เศร้าอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
อ่ะกลับนะ
โอ้โหไอ้กด
เนาะทุกคน
สุดยอด
ดู
โตบักเอฟเลย เออ
ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ เหมือนวันนี้น้ำมันน้ำไหลแรงมากใช่ไหม คือไอ้กดมันชอบมาอยู่ไอ้ตรง
หน้าประตู
น้ำตกใช่ไหมตกที่มันไหลแรงๆใช่ปะ
ได้
โอ้ ไม่น่าละโอ้โหย ป๊าด ไงบักคัก ไงบักคัก
ตัวเบลเลอร์
ป๊า ดป๊า
ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน
ดใช่ไหมเนี่ยถ้าว่า
มาอีกแล้ว
ถ้ายิ่งน้ำแรงๆน้ำเยอะๆไอ้กดก็ยิ่งมาเยอะใช่ไหม
ปลานิลใช่ใช่ใช่
หมานหมานหมาน มีไหมมีไหมอะไรแป๊บๆไม้อีกแล้ว ท่อนไม้เยอะ
มีแต่ไม้
โอ้มีปลามาตัวหนึ่ง
ได้ด้วย
มีลูกปลามาตัวหนึ่งทุกคน นี่หวานเจี๊ยบอีกแล้วโอ้
หวานเจี๊ยบทุกคนไป
ย